สวัสดีจ้าวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำตาลลอยแก้วนะคะ ไปดูวิธีกันเลยจ้า ก่อนอื่นก็นำตาลที่ซื้อมาไปแช่ช่องฟิตนะคะ ให้เรียบร้อยหนึ่งคืนนะคะ เพื่อความแข็งตัวของมัน ขั้นตอนที่สองนะคะนำตาลออกมาจากตู้เย็นได้เลยค่ะ เพราะว่าแข็งได้ตัวแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปเตรียมอุปกรณ์กันค่ะสามนะคะ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ที่เราต้องเตรียมสี่ค่ะ คือนำน้ำไปต้มค่ะ แล้วเปิดเตาแก๊สด้วยนะคะ และรอจนกว่าน้ำจะเดือดค่ะ น้ำเดือดแล้วเรานำใบเตยออกด้วยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลต่อเลยค่ะ จากนั้นก็คนให้จนกว่าน้ำตาลจะละลายจนหมดนะคะ แล้วเราก็นำตาลมาปอกต่อเลยนะคะ ที่แช่แข็งไว้เพื่อให้ตาลมันปอกด้วยมือเราแบบง่ายๆเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้มีด แต่ถ้าใครถนัดใช้มีดก็ใช้มีดได้นะคะ อันนี้มันปอกไม่ออกเราก็ใช้มีดแทน อันนี้ใช้มีดแทนนะคะ เพราะว่าปอกไม่ออก จนกว่าจะเกลี้ยงนะคะ ต่อมานะคะ เราก็นำมาหั่น แล้วแต่ความหนาของเรานะคะ จะหนาจะบางได้หมดนะคะ แล้วก็หั่นไปเรื่อยๆ หั่นเป็นแว่นๆนะคะ แล้วก็มาใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ ต่อมานะคะ เราก็เอาตาลมาใส่ในน้ำที่เราตั้งไฟไว้นะคะ จนหมด ใกล้หมดแล้วนะคะ เราก็เทเลยค่ะ จากนั้นก็ตักฟองออกนะคะ พอน้ำเดือดมากแล้ว ตักฟองออกเรื่อยๆนะคะ จนกว่าฟองใกล้จะหมด ตักฟองออกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าฟองมันจะมีอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเรายังเปิดแก๊สอยู่นะคะ เรายังไม่ได้ปิดแก๊สนะคะ เราก็ตักออกไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาตักใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ก็คือแก้วนั่นเองค่ะต่อไปค่ะ เราก็ตักน้ำใส่ค่ะ แล้วก็มาปิดฝานะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้เราสามารถนำไปขายได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราใส่แก้วที่ดูน่ารับประทานแล้วค่ะ ปิดฝาจนหมดเลยนะคะ วันนี้เราก็ขอจบการนำเสนอวิธีการทำตาลลอยแก้วเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย